ใส แต่บางคนก็หน้าบูดด้วยนะ ยิ้มหน่อยก็ได้ อย่าไปทำหน้าซีเรียสเหมือนหน้าอาตมานะ ยิ้มนิดยิ้มหน่อย บุญมัน จะได้ บานละไทย ยิ้มแย้มมันเพลิดน้ำหยิบจับแจ่มใส อันนี้ก็เป็นวันที่ 19 ศรัทธาสาธุชน ก็มาร่วมทำบุญตักบาตร มากหน้าหลายตา ขออนุโมทนาบุญ กับ นายก เธอถือพานดอกไม้ให้ นายก เดชสวัสดิ์ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ ญาติโยมทุกท่าน ที่มาร่วมทำบุญใส่บาตรแล้วก็ร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวายจตุปัจจัย ถวายความอุปถัมภ์ ให้กรมดี นะ เจ้าหน้าที่ใส่ ข้าวสารอาหารแห้ง โยมก็เข้ามาหน่อยก็ได้ ขยับ เข้ามาสิ ขยับเข้ามาสิจ้ะ อีนางพุ่มพวงมาร้องเลย ขยับขยับขยับเข้ามาชิด ไปยืนห่างกันเลย ทางความเจริญ ในทางโรงเรียนสิงห์นะ สิริใช่ไหมโอ้ โรงเรียนสิริพัฒน์ นายโยมขยับมาหน่อยโยมขยับมาตีบมาตีบมา รู้จักคำว่าตีบไหม อาตมาพูดเองยังงงเองเลย แต่ขยับมาใกล้ๆหน่อยอย่าให้พระสายบาตรหาโยม พระใส่บาตรหาแล้วยุ่งแน่เลย สิริพัฒน์ ไปต่อไม่ได้ สิริพัฒน์คุณานุสรณ์ มาร่วมทำบุญใส่บาตร ก็โมทนา
รูป
ใส่ลงในพานแล้วก็
พระสามรูปสี่รูป
ข้าวสารอาหารแห้งก็ใส่ลงในบาตรมีมาม่าปลากระป๋อง ก็ใส่ลงในบาตร วันนี้ก็เป็นวันที่ 19 ก็ได้รับความอุปถัมภ์ เป็นเจ้าภาพ คณะสงฆ์จากตำบลหนองยะพิม แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลหนองยะพิม ฝ่ายปกครองก็ท่านกำนันกำไลพรแผ้วบุญสงฆ์ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และเจ้าหน้าที่อบต.และก็สาธุชนญาติโยม วัดศรัทธาประจวนท่านผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่มาบวชลูกบ้านต้องตามมาใส่บาตร มาร่วมนำข้าวปลาอาหารมาร่วมถวาย แก่พระภิกษุสงฆ์ในวันที่ 19 เจ้าคณะตำบล ถนนหัก วัดโพธาราม เป็นองค์บรรยายธรรมในช่วงเช้าของวันที่ 19 นายกก็ไปนี่ก็ได้นายกมาถวายพระ ก็ไม่เกิด นายกถือเองเลย <laughs> วางก็อุตส่าห์ไลฟ์สดโอ้โหเดินผ่านหน้าโบสถ์ จะยิ้มได้ไงอาจารย์หิว <laughs> หิวอะไรลองท้องก็ต้ม อันนี้แม่ครัวทำข้าวต้มอร่อยแม่ครัว ชมไว้ชมไว้ ชมแล้วอิ่มนินทาแล้วอด <laughs> นินทาไม่ได้ ต้องชมไว้ก่อน โอ้น้ำใครได้ถวายกันดู โอ้ฝ่ายปกครองอำเภอนางรอง และจด กี่แพ็คเนี่ยฝ่ายปกครองทางอำเภอนางรองน้ำมาถวายจดชื่อแล้ว คณะฝ่ายปกครองจะถวาย เดี๋ยวมาที่วัดถวายพระน้ำก่อนนะโอ
อ้าว ใส่ไปหมดพระเลย
้ปลัด
เอามาหน่อยเท้
อาวุโส
ฮะ
จะเป็นใหญ่ต้องเป็นปลัดก่อนนะ <laughs> ลดไมค์ลดดนตรีหน่อยก็ได้ลดดนตรี ลดดนตรีก่อน